นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลห้วยทราย ในกรณีถนนในพื้นที่ต้องการให้ปรับปรุงเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ตำบลห้วยทรายเชื่อมต่อตำบลแม่โป่ง ไว้สำหรับให้สัญจร นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงอนุมัติงบประมาณในการปรับปรุงถนนให้ครอบคลุมและเชื่อมต่อกันในแต่ละหมู่บ้าน อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
สวัสดีครับครับในนามของเทศบาลตำบลห้วยทรายนะครับ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้วยทราย พี่น้องประชาชนในตำบลห้วยทรายโดยเฉพาะ พี่น้องหมู่แปดบ้านห้วยทรายเฮา ต้องขอขอบคุณท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านสจปูนรัศตาพ่วงตรง ได้ได้อนุเคราะห์อนุมัติมาทำถนนสายเชื่อมต่อระหว่าง ตำบลห้วยทรายกับตำบลแม่โป่งให้พี่น้องในตำบลห้วยทราย ได้เดินทางสะดวกโดยเฉพาะหมู่แปด ได้เดินทางไปไปมาด้วยความปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับในนามเทศบาลตำบลห้วยทรายนะครับ สมาชิกสภาตำบลห้วยทรายพี่น้องตำบลห้วยทรายคณะผู้บริหารขอขอบคุณท่านนายกพิชัยและท่านสจปูนมาในที่นี้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
โครงการนี้เป็นโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่บ้านห้วยทรายหมู่แปดตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งการก่อสร้างในครั้งนี้เป็นการก่อสร้างในระยะที่สองนะคะซึ่งระยะแรกเราได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วในครั้งนี้ก็เป็นระยะที่สองทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมในการจัดก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นระยะที่สองและตอนนี้ก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องใช้ถนนสายนี้ในการสัญจรไปมานะคะดิฉันนางสาวณัฐกิตาพ่วงตรงหรือสจปูนต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เล็งเห็นถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนและได้จัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กให้ในครั้งนี้ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ